เช้านี้กินข้าวกินหลังหมู่ กินแล้วก็ไปโรงเรียน
อาเจ๊อาเจ๊
จะได้กินก๋วยจั๊บเท่าแรกเนาะ
น่ะ
โตเลยจอกล่ะ
นี่ล่ะ
เอาวัฒนาวะเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปลงมัน
เจ๊เจ๊จุดนะ
เจ๊เจ๊เจ๊นะเจ๊นะ
คนไร14ห่อ คนไร10นักเรียน14คน
เจียแล้วนะ แม่มันในเจียในเรนเรนแม่ดูตัวมุ่นนะเจ๊ จัน
อาบน้ำมันคือหมาเนี่ย สองมือว่ายอมอาบน้ำจักไปอยู่ใส
ตอนนี้ก็บ่าวต้อมก็กินลากลางโมพี่น้อยเพิ่นกำลังอาบน้ำทำแผล
คืออะไรเตียงคำนะ
อะไรเปิดที่เปิดเค้ก ตอนนี้เราก็จะขนของไปโรงเรียนพี่น้อง นี่ก็จะมีเลือด
เขาทางไหน
เป็น
Apa lah pecah benda ni cucu. Ah, baik kono tak lagi. Ingin kau tinting kau senang kampus kau. Oh, palah pecah benda ni cucu nak apa punวันในช่าง เออนะนี่จ้ะ
เป็นตะปู
นะ เออการก็ดำเกียบตัวได้
ไก่
ก็อยู่พุ่นเป็นเลยคอยออกเลย อันมาเจียมาจี้หรืออันซอกเซ็กสกี้ก็ขนมจะอะไรออกละ
แต่ก็ไปสักที
เปิดแล้ว
Pecah benda cucu lah. เลิกเลยเด้อ แค่นั้นถ้าปัดโจร
ทำไมอำดังนั่นหรอหมู
นั่นเราไปจี้จ้าที่มันดำนั่นเราจะจ้าไปนะ
เหี่ยวเจอเท่าเหนือมั้ง
เอาพอดีนะพ่อจะไปลงวันนี้ เอ็นเหนื่อยเลย
ของต้อง
เฮ้ยมันโตน้ำเดิมนี่นะ
น่าเจ้าเหมือนนะ
หาแม่ลูกไปหากินใส่ดอกหากินแต่แถวเฮียนคนนี่ละ
เจ็ดไปเท่าเลยนะ
กุ้งก็ต้องไปหอดคนฟัง แล้วจัง
บอกแม่เปิดให้โต๊ะไหมเปิดยาขนมเลยยายขนม เปิดรถ ให้แม่เท่าล้างถ้วยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ไปไม่จี้ไปไล่ซอยไม่เท่าจี้ไป จะไปดังมากเนาะ ไล่แม่
ไปก่อนแม่ตามไป
คือบ่ให้แม่ขึ้นขี่รถนะ
อุ้มมันข้ามมาเนาะ มันร้องแล้วอุ้มมันข้ามที มันอุ้มมันข้ามมาอย่าไปตีมัน อุ้มมันข้ามมาลูก อุ้มเอา
ใกล้ๆนี่นะ
โอ้ก็ให้แม่อุตส่าห์นะ <laughs> ไล่เบฟเนาะ
น้องนี้เวลาเขาให้เนี่ยไอ้สามตัวนี่ตลอด เวลาให้
เออ
จะเข้า
สิออกเดินทาง หลักหลักเอ็ด เต็มเลยพี่น้อง นี่ เนื้อเขาก็แน่นๆเลยพี่น้อง อีหยังนะ
มาฮอดแล้วโรงเรียนกวนควายใส่อาจารย์ อาจารย์ไปใส่อาจารย์ อาจารย์สอนห้องไหน โอ้ห้องนี้มีแต่คนสบายดีอาจารย์ โอ้มีนักเรียนจะคนมื้อนี้ ฮอด50บ่
คนเดียว ไปไหมไปนั่งบอลไม่ไปนั่งยังคนเลย
โอ้นักเรียน
ไปนั่งบอลดู
โอ้นับไปก่อน เออทั้งนี้ได้กินนั่นมื้อนี้ได้กินทั้งพี่บ่ได้กินแล้วสั่น
ไปนั่งด้วยวันนี้รออีก
เรียนหยังแหลม
ชื่อ
หนังสือเออหูแล้วเรียนหนังสือ มื้อนี้วันหยังเร็ว มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธ มื้อนี้วันหยังต่อไปถือก่อนเอ้าไปต่อเลยหามีมันเผาให้ โอ้ มีลูกบางมาให้น้ำได้ อันนี้ลูกบางหัวบ่ แม่นบ่เป็นหยังคือหัวไปเตะใส่น้ำ อ๋อนี่จุกหัวอ๋อจุกหัว นี่ผู้ใดแน่นี่โอ้เอ้าเดี๋ยวนับก่อนอ๋อนี่บ่ได้นั่งกับบ่ได้นับเอานับผู้นี้นั่งเอา ไผนั่งจังสินับผ่านไผบ่นั่งนี่บ่ได้กิน นั่งอะนั่งได้กินขนมเอา นั่งนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอามันเผา20อัน โอ้ใครอยากกินเปิดในมือนี่ อยากกินบ่ เค้กมักกินบ่เค้กอยากกินเค้กบ่มักบ่ โอ้ ซื้อหยังนั่นนะถามซื้อก่อนนี่อันนี้ซื้อน้องหยังนี่ ซื้อน้องหยังนี่ น้องหยังก็ซื้อน้องหยัง น้องเค้ก โอ้น้องนี่เด้ น้องแอม นี่เด้ ฮะ
น้องดาว
น้องดาวดาวมหาลัย อันนี้เด้น้องหยังนี่ น้องวันนี้ น้องหยังนี่น้องหยังนี่ โอ้น้องหยังตัวใหญ่กว่าหมู่น้องหยังก็ น้องเมมโอ้น้อง มื้อนี้ได้มีมันเผา มีเค้กอีก มีเป๋ออีกแต่เป๋อเดี๋ยวบ่แม่นเป๋อลาวเด้ที่เป็นเป๋อเส้นใหญ่ ใส่ไข่ใส่เครื่องใส่ เนื้อ สิ้นหมากหลายเลย สีน้ำสีออกเป็นสีน้ำตาลดำๆเลยรับรองว่าบ่มีไผเคยกิน โรงเรียนกวดข้อยจะได้กินเป็นโรงเรียนแรกเลยในเขต แถวนี้ เนี่ย ตอนนี้ต้องทาก่อน เบิ่งสิ ใส่เหรอสาวจอยไปใส่ สาวจอยแม่สิโฟ ไผวาดรูปเป็นแน่ผู้ใดวาดรูปเป็นแน่นี่ ผู้ใดวาดรูปเป็นแน่ หมดแล้วบ่ มา แล้วจะ ใครอยากกินขนม15อันนี้ถ้าเก็บขยะ เก็บหาหม่องจูดเขาไปจูดอยู่ไสเหรอ เขาเก็บขยะไปจูดอยู่ไส อยู่พุ่นบ่อยู่ไกลบ่ ต้องไกลไสหม่องไหนได้มาบอกในคนหนึ่ง ไส มาสั่นมาเก็บมา เขาเก็บคนละน้อยคนละน้อย เก็บแล้วได้แต่ให้กินขนม มา เก็บเอามองนี้ละเก็บกันนะมาเดี๋ยวสิเอาไปจูด มันแล้ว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  เก็บให้หมดแล้วเก็บให้หมดแล้ว ใส่คุก็ได้นี่ใส่คุนี่ยังใส่ได้หลายๆนี่ เดี๋ยวสิพาไปจูด มันละมันละมันละ นี่ใส่นี่ละ แล้วให้เก็บแล้วเก็บให้สะอาดครับให้เก็บให้สะอาดแล้วจังสิได้กินขนมกันหมู่ แล้ว มา แน่แล้ว น่าขาวๆนั่นนะน้องนี่ขาวๆนี่เก็บนะกระดาษขาวๆ นั่นแล้วโอ้งามแล้วงามแล้ว เจ้าวันนี้ก็จะได้กินมันเผาคนละหัวได้มันเผา ลาน้อยนี่ ลาน้อยก็บ่ต้องกินก็ได้นี่เนาะให้คนอื่นกินแทนเนาะ นี่ มานี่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 สองอันนี้ ไป นี่ละ อ่ะ ขันเก็บสะอาดนี่ ได้กินขนมเค้กคนละสิ้นเลย อ้าว
เอาไปจุดเอาไปจุดเอาไปชอกเอาไป
ไปเผาไปเผาไปเผา นี่เป็นไม้กวาดเพราะว่าขาดแคลนไม้กวาดด้วยครับด้วยอยู่โรงเรียน ขาดแคลนไม้กวาด โรงเรียนจะบ่มีไม้กวาดเนาะท่านผู้ชมก็จะเป็นเอาใบไม้นี่แหละมากวาดแทน ไม้กวาด มันต้องให้ผู้
สั่งทำแล้วไปตัดกิ่งไม้มา
<laughs> นี่นะ
พอเด็กนักเรียนทำความสะอาดเอากิ่งไม้มาคนละกิ่งจะเป็นแบบนี้ ใช่
โอ้พี่น้องน้องๆเพิ่นก็เตะบาน ผู้หญิงผู้ชายก็เตะนำกันเลย โอ้ เก่งแฮง เบิ่ง เอาเบิ่งไม้กวาดของเขาเนาะพี่น้องเนาะน้องๆเพิ่นเอาไม้กวาดถึงจะไปลงทุนยังไงพี่น้องเอาใบไม้ นี่ เบิ่งไม้กวาดของน้องๆเพิ่น โอ้เก่ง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  ไม้กวาด เอ้ย เอามาสบายดีกันละ <laughs> ไม้กวาดเพิ่นพี่น้อง เอามาได้ใส่ไม้กวาดนะฮะ <laughs> ไปหักเอาซะ บ่ต้องลงทุนอีหยังเนาะ ไม้กวาดเฮา ดีดีดี อาละไม้พี่น้องห้องเพิ่นก็สะอาดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยเต็ง ภาษาลาวพี่น้อง เอามากวาดมากวาดเข้ามากวาดไว้ เข้ามากวาดแล้ว
ไม้กวาด
ดีว่ะ
มันต้องให้ผู้
สั่งทำแล้วไปตัดกิ่งไม้มา
<laughs> นี่นะ
พอเด็กนักเรียนทำความสะอาดเอากิ่งไม้มาคนละกิ่ง
40 กว่าคนนะพี่น้อง 40 หรือว่า 50 กว่าคนนี่แหละ 45 พี่น้องที่อาจารย์เพิ่นว่านะ น้องๆเพิ่นก็เตะบานเอ้า เอ้า ผู้หญิงก็เป็นเตะบานเลยพี่น้อง ผู้หญิงผู้ชายผสมกันเลย บรรยากาศรอบๆโรงเรียนเพิ่นเดินโรงเรียนเพิ่นก็จะกว้างขวางเนาะพี่น้องอันนี้โรงเรียนบ้านกวนควายเมืองมหาไซพี่น้อง ไม่อยากให้ เฮ้ยอ้ายเก่งแฮะ เก่งแฮง เก่งเก่งเก่ง เอ้ <laughs> ตอนนี้กับน้องๆคนเตะบาน ประมาณจากโมงเข้าโรงเรียนนี่นะ เข้าเราโรงเรียน 9 โมงพู ตอนนี้เขากำลังเตรียมสิต้มเส้น โอ้ไม่กวาด คักคักคักอยู่ในบ้านอยู่ในโรงเรียนพี่น้องเป็นยังคือบ่ซื้อไม้กวาดดีๆฮึเอามันขาดไปแล้วโอ้อันนี้เนาะตัวที่ซื้อมาก็ขาดไปแล้วพี่น้องก็ต้องเอาใบไม้หรือว่าหักไม้แค่แคมโรงเรียนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปเอาบอนไก่สบายแฮงอันนี้ห้องอย่างนี้ห้องป.4
อันนี้ของป.2อันนั้นของป.1
โอ้นักเรียนจักคน
ประมาณ10ประมาณ6จะก็คนป.4กับ8
อ๋อสะอาดแล้วบัดนี้นะต้องซอยกัน มาเบิ่งข้างนอกก่อนพี่น้อง นี่ข้างนอกเข้ากัน โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้น้องๆเขาเตะบานพี่น้อง <laughs> ผู้หญิงผู้ชายก็เตะนำกันเลย มาเบิ่งแต่ละห้องนะพี่น้องว่า มีนักเรียนจักคนอันนี้ห้องอย่างนี้
ป.3
ป.3มีนักเรียนจักคน10อันนี้ก็จะเป็นห้องป.3พี่น้อง โรงเรียนป.3มาเบิ่งข้างหลังนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้างหลังว่า อันนี้จะเป็นโรงเรียน บ้านกูนควายพี่น้องโรงเรียนบ้านกูนควาย